ตัวเองห้อยอะไรมาด้วยเนี่ย
อันไหน อันเนี้ยเหรอ มันคือไม้เซลฟี่ นี่ อันเล็ก อันเล็กแค่นี้เอง
เป็นไม้เซลฟี่ที่อันเล็กที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาเลย แล้วทุกคนดูตรงนี้ มีรีโมทบลูทูธใช้กดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อันนี้ดึงออกมาได้นะ หรือจะเอาติดไว้กับไม้เซลฟี่ เวลาถ่ายก็คือกดถ่ายแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานสะดวกมาก แล้วก็เป็นที่จับมือถือเวลากดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันสั่น แล้วมันกดง่ายกว่าที่เราจะมากดตรงหน้าจอมือถือแล้วอะแล้วถ้าอยากจะใช้เป็นไม้เซลฟี่ใช่ไหม ดึงลงมาแบบนี้ หมุนโทรศัพท์แล้วก็กางขาออกล็อกให้แน่น ถือจับเป็นไม้เซลฟี่ กดถ่ายจากปุ่มรีโมทง่ายๆแบบนี้เลย หรือถ้าอยากจะวางกับพื้นตั้งบนโต๊ะก็กางขาออกแล้วก็ยืดออกมาได้อีกนะ ได้ถึง 40 เซน ใช้งานได้หลากหลายมากเลยอะชอบความเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา พับเก็บแล้วอันเล็กกว่าโทรศัพท์อีกอะมีตะขอไว้เกี่ยวห้อยกับกระเป๋าหรือว่าเป็นแบบพวงกุญแจก็ได้ วัสดุดีค่ะ มี2สีให้เลือกนะ กดดูที่ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปได้เลย